สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องคำพูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องคำพูก็ได้ไปเก็บหน่อไม้ในป่ามานะคะ วันนี้ก็จะมาเอาทำหน่อหน่อหมักรองไว้ ไว้กินได้หลายๆเดือนเลยนะคะ ก็ ใคร <laughs> ที่ดูคลิปที่แล้วก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้ว่าจะทำยังไงกิน น้องคำพูก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ก็ได้สองวง หนักมากเลยก็ได้สองวงอันนี้นะคะ ก็ ต้มไปแล้วหนึ่งหม้อ ตอนนี้คือกำลังจะเอามาลวก ลวกเป็นหางแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาเอ่อ เอามาใส่ถุงยางมัดไว้นะคะ เก็บได้หลายๆเดือนเลยค่ะ ตอนนี้น้องคำพูก็ตั้งน้ำรออยู่นะคะ คนน้าจะมาคนน้าน้องคำพูจะมาสอนนะคะ เพราะว่าคนน้าน้องคำพูทำขายนาน ทุกปีเลยนะคะ น้องสาวของแม่น้องคำพูค่ะ คือแม่น้องคำพูก็ทำไม่เป็น น้องคำพูก็ ทำไม่เป็นนะคะ เพิ่ง ไปเก็บมาแล้วจะทำ เอ่อเก็บไว้กินเป็น เป็นครั้งแรกนะคะ ถ้าเหลือกินก็เอาไปขายได้นะคะ เขาเอ่อจะใส่ถุงยางมัดไว้ถุงละ ห้าร้อยจัดห้าร้อยจัดก็ประมาณสิบบาทไทยนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนค่ะ ตอนนี้ก็ตั้งน้ำรอรอคนน้าแล้ว ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ แล้วก็อันที่สับต้มไว้ก็ยังไม่สุกทีนะคะ ถ้าสุกแล้วก็จะเอามาผัดนะคะ แล้ว วงเครื่องยังไงผัดยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ว่าก็อาจจะไม่เหมือนคน ไม่ใช่ คนเมืองไทยกินนะคะ ก็จะผัดแบบแบบธรรมดาค่ะ ไม่ใส่วุ้นเส้น ไม่ใส่หมูหมูสับอะไรนะคะ เครื่องปรุงก็ มี มีนิดเดียวค่ะ ไม่มากมายอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ว่าจะกินยังไง ส่วนหน่อก็จะเอาที่ หางยาวๆแบบนี้เลยนะคะ มาลวกแล้วก็ใส่ถุงยางค่ะ วันนี้น้องคมนะน้องคมโปเข้ามาแล้วนะคะ มาสอนค่ะ หาจริงๆนี่
หาเชอะไรกะข้ามของนั่นนะให้ต่ำเลย ผาผาก็
พักถึงพักถึงนี่
เออพักถึงอ่ะ พี่เดียวที่หาชั่วโมงนะ
ผ่าทั้งหมดแล้วก็เอามาลวก
เอาหาถึงได้
อืม
ต้องหนกคนในชุดนั้นสิ
ซึ่งมันจะเอาผ่า
นี่แหละเฮ้ย โอ้ เดี๋ยวจ้า
โอเค
Ừ. ขายขายก็ใส่
นี่ค่ะ
เป็นขายอยู่ ว่าเขาวิ่งเหมือนขายบ้านเฮา
ช่างมันก็ไปกิน
แต่ข้าวหลายๆเขาหูจักขึ้นเหมือนอะไรเออเอาเอาเบอร์โทรโทรหาค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังจะเอามาลวกนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าจะลวกกี่นาทีแล้วลวกสุกประมาณไหนนะคะ
ไม่ว่าจะกี่นาทีตัวเหรอ
อุ้ย ไอ้อ้าวทนนะ
โอ้มีกำทางบองเสียงว่าช่างตั้มมาเสียง พานตายบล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 เอกอะ เออ
ใช่อ่ะ
อืม สะพายอ่ะ ทางกำของท่านปัญหาไงค่ะเห็นหมอจีโลเออมาจีเหนียจีหน่อมอ จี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 
คน มีหนอนไม้ด้วยนะคะหน่ออันนี้เขาเรียกว่า ลวงนะคะทอดกินได้นะคะ อันที่ตัวใหญ่ๆบางเขาก็เอามาทอดค่ะ เขามีขายในตลาดนะคะนี่ตัวเล็กค่ะ
ไอ้ตัวกันน่ะ
ตัวเดียวไม่พอกินนะคะ ก็จะมืดนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ค่ำแล้วเปิดไฟนะคะ เมื่อกี้กลับมาก็ ไม่ทำทีเดียวค่ะ ก็ไปอาบน้ำทำกับข้าวกิน แล้วตอนนี้ก็ มืดค่ำแล้วนะคะ ก็เลย มาตั้งน้ำร้อน แล้วเดือดแล้วก็ต้มต้มหน่อแล้วก็ มา หั่นอันนี้นะคะ หั่นเป็นครึ่งแบบนี้แล้วก็ นำไปต้มไว้ค่ะแต่นี้ ตัวนี้คือเอากินไม่ได้แล้วเอาทิ้ง
เอาเลยก็คือเอาเนื้อข้าวมามานัก
อืมอุ้ย
นักไม่แห้ง
เมื่อกี้ก็ไป
เอาเดียว
เมื่อกี้ก็ไปไปในป่าไปหาทั้งเหนื่อยทั้งสนุกแล้วก็ทั้ง ลำบากนิดนึงนะคะ ไปในป่าก็มียุงเยอะมี มีหนามเยอะนะคะ ก็มีผักหลายอย่างหลายชนิดมากเลยนะคะ ที่กินได้แล้วก็ผลไม้หลายอย่างมีสมุนไพรด้วยนะคะ แต่เห็ดส้มนี้ก็ไม่ออกเยอะนะคะ มันจะออกตามฤดู ฤดูแต่ละเรือนว่ามันออกเห็ดอะไรบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็เห็ด เห็ดแดงเห็ด ถ่าน แต่ว่าเห็ดผ่านอะไรประมาณนี้ก็ไม่ออกนะคะ ก็จะออกป่าที่ลึกๆต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ อันนี้คือ ป่าใกล้ๆหมู่บ้านต้นไม้ใหญ่ๆไม่มีนะคะ มีแต่ต้นไม้เล็กก็เลย ไม่มีเห็ดออกเยอะเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็ได้แต่นอ น้องขบูก็ตั้งใจไปเอานออย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าจะทำยังไงเนาะ แนวหนอที่ผัดก็จะทุบกระเทียมผัดใส่ ตั้งน้ำมันแล้วทุบกระเทียม แล้วก็พริกหนุ่มหั่น แล้วก็เกลือแล้วก็ผงชูรสนะคะ ที่นี่เขาจะนิยมกินผงชูรสมากกว่า เออ อะไร
อันเขาเขา
ผงรสดี <laughs> อะไรแบบนี้
ต้องเขาตูเหมือนว่าไอ้ซัง
มากกว่าน้ำตาลอะไรแบบนี้นะคะ
อันนั้นนะคำยันเหมือนว่าซังโค
ก็ผัดผัดแล้วก็
หนึ่งหมูสับอ่ะโคเอาพัดเอากันไง
นะ วุ้นเส้น
เออ
เชียงตุงไม่ใส่
หมูเสียนนะ ใครเล่น หมูถุง
เดี๋ยวรอดูกันเลยค่ะว่าจะทำยังไงตอนนี้ก็ต้มนออันนี้แล้วก็อันนั้นแล้วนะคะ อันที่สับๆต้มแล้วก็อันนี้ก็จะเอาเป็น เอามาลองไว้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
หลานแต่มันไป
ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ คือสุกแล้ว คือเอาไม่สับไม่ต้มให้มันสุกเกินไปนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเอาออกแล้วนะคะ
ต้องโบมเต็งออกเต็งอ่ะ
เออ มองมองแต่ไม่จริง
nó mà đắc lỗ rồi hết mồm luôn rồi thằng hai.
มันก็มีแบบว่า มันชุกนักแต่แบบนี้เรามันมอหลาน
Nó có hết bồn làm luôn.
มันชุกแต่มาเราอ่ะไปกว่าน้องลูกเอ้ยนะ
จะหางยาวแต่ข้างใน แล้วจะหามันใส่ถุงงามใส่ถุงอันงามใบกุ้ง
cái em chín đấy có có cái mình bố.
Nó có cái điều không làm mình cũng là nó
ตำก็ชุกก็ไม่ว่า
เขายังมากินมันไม่ไหวเลยค่ะ เขาคงกินไม่ไหว
ก็ได้กินทองเลยค่ะ
ไม่ถึงเขาเองเนาะ
ตอนนี้หนอก็ลวกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเอามาใส่ถุงนะคะ นี่คือพักไว้ให้มันเย็นแล้วนะคะ ใส่ถุง นะ แล้วก็มัดไว้นะคะ มัดไว้แล้วเก็บไว้กินได้หลายเดือนเลยค่ะ ก็ ถ้าเก็บไว้หลายเดือนจะเอามากินอีกก็เอามาต้มมาลวกนะคะ มาต้มแล้วก็ เอามาย่อยเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ เอามาผัดค่ะ แค่นี้ก็ได้กินหน่ออร่อยอร่อยแล้วนะคะ หน่อมันไม่ขึ้นแบบว่ามันไม่ออก มาตลอดนะคะ มันจะมีช่วงหน้าฝนแบบนี้เองค่ะ ก็ต้อง เอามาทำเก็บไว้แบบนี้นะคะ ไว้กิน ได้ยาวนานเลยค่ะ ก็ถุงขนาดนี้นะคะ ที่เขาขายตลาดเวงก็ถุงละห้าร้อยจาร์ดห้าร้อยจาร์ดก็สิบบาทเองค่ะ ก็จะใส่ถุงไว้ไม่เก็บไว้นะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าจะได้กี่ถุงนะคะ วันนี้ เก็บมาทั้งหมดค่ะ มัดไม่ให้ลมมันเข้าเลยค่ะ ไม่ให้ได้อากาศนะคะ จะได้ยินเสียง เอ่อจิ้งหรีดหน่อยนะคะ เพราะว่าว่านอยู่ติดทุ่งนาค่ะ อาจจะไม่สวยนะคะ มัดต่อเลยค่ะ ทั้งหมดก็ได้สิบห้าซองนะคะ ใส่ซองแบบนี้ไว้แล้วก็เอาสายมัดแบบนี้แล้วก็เอาห้อยไว้นะคะ แต่วันนี้น้องคงยังไม่มีสายที่มัดอันนี้นะคะ ต้องไปหาซื้อก่อนค่ะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะวันนี้ นี่เลยค่ะ หนึ่งสอง สามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบห้าซองนะคะ บางห่อก็ใหญ่ๆ อันนี้ก็จะเล็กหน่อยนะคะ ถุงยางมันเล็ก อันนี้ก็จะใหญ่หน่อยๆค่ะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากทำหน่อต้มเสร็จน้องคำพูก็จะมาทำข้าวแรมฟืนนะคะ อันนี้คือข้าวเจ้าแข็งแช่ไว้ ข้ามไม่ใช่แค่ไม่ใช่ไว้ข้ามคืนนะคะ อันนี้จะแช่ไว้ตอนเช้าแล้วมามาเอ่อ สีตอนเย็นนี่สีเป็นข้าวฟองนะคะ ภาษาเขินจะเรียกข้าวฟองค่ะ ภาษาไทยจะเรียกข้าวแป้งนะคะ อันนี้คือปุนนะคะ ปุนที่จะใส่ข้าวแรมฟืนค่ะ ฟืนสีขาวนะคะ ทำไว้กินพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ก็ดึกแล้วเนาะ เวลากลับ เอ่อไปไหนมาไหนร้อนๆกลับมาก็จะกินนะคะ อร่อยค่ะ ก็เป็น ข้าว เอ่อ ข้าวฟืนที่ แบบไหนอะเดีย คนเชียงตุงชอบกินมากๆเลยนะคะ แบบว่าข้าวฟืนหรือข้าวซอยน้อยหรือข้าวฟืนโทอะไรแบบนี้ คนเชียงตุงชอบกินสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ ละลายปูนแบบนี้แล้วก็เอาใส่ไปในข้าวฟองนะคะ ภาษาเขินเรียกข้าวฟอง น้องข้าวฟูจะใส่ไปใส่ปูนใส่ในข้าวฟองสีซ้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ตั้งตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอามาเทใส่ในนี้เลยค่ะ จะมืดนิดหน่อยนะคะ เพราะไฟมีที่เดียวค่ะ เปิดไฟได้ที่เดียวนะคะ ตอนนี้น้ำใกล้จะเดือดแล้วนะคะ ไม่รอให้น้ำเดือดค่ะ ไม่งั้นมันจะเป็นก้อนเล็กๆนะคะ ในน้ำก็จะใส่ประมาณ เท่าไหร่ ครึ่งครึ่ง ครึ่งเอ่อเกือบครึ่งหม้ออันนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ จะคนๆแล้วใส่ข้าวฟองไปทีละนิดค่ะ หลังจากที่ตักออกไปครึ่งหนึ่งแล้วก็จะมาใส่อ้อยทำขนมหวานนะคะ คือ ถ้าเอออันนี้จะเป็นอ้อยขูดๆนะคะ ก็ตักไปคือเยอะแล้วนะคะ ก็จะมาเคี่ยวต่ออีกสักพักหนึ่งค่ะ ตอนนี้คุณพ่อน้องข้าวฟูก็มาช่วยนะคะ ยังไม่นอนค่ะ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูหน้าตาของ อันนี้เขาจะเรียกข้าวภาษาคืนจะเรียกข้าว ขนมนะคะขนม ถ้า
ขนม
ถ้าเอางางาขาวงาดำด้านหน้าก็ยิ่งน่าทานยิ่งอร่อยนะคะ เดี๋ยวรอดูหน้าตาของข้าวนมเลยค่ะ ข้าวแรมฟืนก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือข้าวแรมฟืนค่ะเพิ่งตักใส่นะคะ ก็ ตักใส่เอ่อ อันนี้เขาอันนี้เขาเรียกว่าป่านนะคะ ภาษาคืนตักใส่ตรงนี้ อันนี้แป๊บนึงก็ มันจะแข็งตัวแล้วนะคะ ไม่ติดอะไรแล้ว ส่วนนี้ก็เป็นข้าวนมนะคะ ภาษาขืนเรียกข้าวนม ภาษาไทยเรียกข้าวอะไรไม่รู้นะคะ ถ้าเกิดเอางาขาวหรือว่างางาดำโดยหน้าก็น่าจะ แบบ น่าอร่อยกว่านี้นะคะ อันนี้คือใส่อ้อยอย่างเดียวค่ะ ก็เป็นทำมาจากข้าวแรมเฟิร์นนะคะ ข้าวแรมเฟิร์นก็ ใส่ข้าวแล้วก็ปน ปน ไม่ใช่ปนที่เขาเอาสร้างว่านะคะ เป็นปนที่เขาเอาทำขนมค่ะ เขามีขายที่ตลาดเวงนะคะ ก็ใส่นั้นแค่สองอย่างเองค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแล้วคน ให้มันได้ที่แล้วก็ มา เทใส่ตรงนี้เลยค่ะ ก็ออกมา น่าทานแบบนี้นะคะ อันนี้ อันนี้คือทำทานพวกนี้นะคะ เขานอนกันหมดแล้ว คนในบ้านพ่อแม่นอนหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ดึกแล้ว จะได้ยินเสียงแมลงเยอะมากเลย เสียงจิ้งหรีดหรือว่าเสียงกบ เสียงเขียดอะไร ว่านอยู่ติดทุ่งนานะคะ ก็จะได้ยินเสียงแมลงเยอะนิดนึงค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ยาวเกินไปแล้วนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ